เอาละครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้อยู่กันในเกม FIFA online สาม ครับ วันนี้ผมจะมาเปิดการ์ดนะครับในโปรโมชั่น แลกเชลนะครับ จะได้การ์ดนะครับ ผม ผมแลกเชลไปสองครั้งนะครับ ก็เท่ากับได้สองสองใบเฮ้ย เออสองใบนั่นแหละ มาครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเปิดกันเลยดีกว่า จะเจ๊งหรือจะคุ้มนะครับ นี่ กดรับทั้งหมดเลยครับ เปิดประเดิมนะ เปิดการ์ด หนึ่ง เอ็ม ก่อนเลยครับ มาเปิดการ์ด หนึ่ง เอ็ม ก่อนเลย มาครับ ไม่เสียเวลาแล้วครับ เดี๋ยวมาเปิดการ์ดกันเลย top สามสิบ เริ่มที่ ศูนย์สิบ ก่อน สิบ เวิร์ก จะเป็นตัวอะไร กดที่ดาว กดที่ใบสีเหลืองเลย กดไปเลย อืม อือหือ สไนเดอร์ หัวเหม่งนี่มาเลย เกิดไปนะ ศูนย์หกศูนย์หกมั่ง บวกสามบวกหก มาต่อไป ศูนย์หก สามสิบ กดเลย เลขหนึ่ง ตัวที่หนึ่งแน่นอน อือหือ แอชลีย์โคครับ ก็ไม่ธรรมดานะ ผมเป็นแอชลีย์โคเหมือนกัน แต่ที่ อืม ใครวะเนี่ย ไม่รู้จัก เก้าสิบสี่ล้านครับ ขอเซฟให้หน่อย ให้เพื่อนดูบวกห้า โอ้ย ยังไม่ใส่สีม่วง ยังไม่ใส่สีม่วง โอ้ย ผมที่ดาวเลยครับ เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ กับที่ดาวไม่เสียเวลา อือหือ คูเย่ ลิเวอร์พูลด้วยครับ ทีมผมเองครับ ใครจะว่าก็ว่ามา แล้วครับผมสำหรับเปิดการ์ดนะ เดี๋ยวเราจะมานับกันครับว่าเราได้ทั้งหมด เราได้หมด เราผมจะได้กี่ล้านนะครับ อ่า มาดูกัน ไหนวะ อ่า แป๊บนึงนะครับ เอาละครับ เราก็ประมวลผลมาแล้วครับ ได้จากมูลค่านักเตะทั้งหมดก็ประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามล้าน หนึ่งแสนนะครับ เฮ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งแสนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ โปรโมชั่นด้วยนะครับ ที่มีให้เรามาได้เปิดการ์ดฟรีๆนะครับ ของฟรีผมไม่ซีเรียสอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเราจะมาเปิดการ์ดหน้ากัน อี พี หน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ See you again ครับผม